ครับป่าตองไฟไนท์ถ่ายทอดสดผ่านช่อง ห้า นะครับ วันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคมครับ คู่เอกนำรายการขวามือของผมอนุวัฒน์วีเคเขาใหญ่นะครับ ซ้ายมือลั่นเมืองไทยศิษย์ครูพละชัย หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ครับ วันนี้เปิดช่อง ห้า ติดตามผลงานของทั้งคู่นะครับ เป็นไงบ้างลูก
ซ้อมดีครับ
อนุวัฒน์ครั้งที่แล้วชนะใคร
ครับ เพชรเพชรได้เหนือ
เพชรไล่เหนือชนิดที่สนุก
ครับ
นะครับ เตรียมตัวมากี่วันวันนี้ลูก
ก็สองสัปดาห์
สองสัปดาห์
ครับ
แล้วมีความเคยเห็นเขาชกไหมลูก
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย แล้วจะเอาลูกไหนชนะก็ลูก
ก็ฝีมือครับ
ฝีมือเหมือนเดิม
ครับ
นะครับ แฟนมวยเคยเห็นว่าเราเคยต่อยยังไงนะครับ อนุวัฒน์ ครั้งนี้ร่างกายดีกว่าครั้งที่แล้วแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับ ขอกำลังใจคนที่ไหนลูก
พัทลุงครับ
พัทลุงมั่นใจมากน้อยแค่ไหน
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยขอกำลังใจชาวพัทลุงหน่อย
ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับเคยเห็นฝีมือของอนุวัฒน์แล้วนะครับ ออกช่องห้าให้แฟนมวยได้ชมกัน ลั่นเมืองไทยศิษย์ครูพละชัยครับ
ครับผม
เคยมาต่อยที่นี้ไหมลูก
ไม่เคยครับผม
ไม่เคยนี่ครั้งแรก
ครับ
ครับ เคยผ่านมวยดีๆมาเยอะ
เคยรถเบนซ์พีเคแสนชัยครับผมไฟต์ล่าสุด
ไม่ใช่ อืม
ผาด่าน
แสดงว่าวันนี้พกความมั่นใจมาเต็มร้อย
ครับผม
เป็นคนที่ไหนลูก
เป็นคนสุรินทร์ครับผม
ซ้อมกี่กี่วันละ
ซ้อมเกือบยี่สิบวันครับ
เคยดูอนุวัฒน์ชกไหม
เคยครับในโทรศัพท์ดู
จะ ดูจากทาง YouTube
ครับผม
ศึกษาการชกก็แล้วจะเอาลูกไหนชนะก็ลูก
ครับผม ผมก็ต่อยตามเกมเรื่อยๆ
ต่อยตามเกม แก้ปัญหาบนเวที
ครับผม ครับผม
นะครับ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ้าววันนี้ได้ดูดีแน่นอนครับ ขวามือของผมก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ซ้ายมือของผมก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เอาขอกำลังใจชาวสุรินทร์หน่อย
ฝากชาวสุรินทร์ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ ผมจะทำเต็มที่ครับ
วันนี้ได้ดูดีแน่นอนครับช่องห้าครับ มาพิสูจน์กันนะครับว่าระหว่าง คนพัทลุงกับคนสุรินทร์ใครชนะครับ